สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินต้นนะครับ วันนี้นำเสนอผลงานการผลิตรุ่น WAVE 4 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าสั่งนะครับ เป็นไซส์ขนาด 6 ฟุต เลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้า ตัวนี้เป็นงานผ้านำเข้าจากอเมริกาแบรนด์ ZOFT นะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ ให้ทั้งไม้พื้นลูกลิ้นชัก ทั้งปีกด้านข้าง ด้านหน้าหัวเตียง ด้านหลังหัวเตียงเป็นงานผ้าแบรนด์ ZOFT ทั้งเซ็ตนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่น WAVE 4 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะมีเบาะใหญ่ๆที่หัวเตียงแบบนี้นะครับนะฮะ4ใบด้วยกัน และปีกด้านข้างก็จะออกโค้งมนแบบนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับ ปีกด้านข้างจะโค้งมนแบบนี้นะครับนะฮะรับกับหัวเตียงซึ่งออกแบบมาให้มีความโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้นะฮะรุ่นนี้นะครับวัสดุงานผ้าแบรนด์ ZOFT นี่ครับใกล้ๆครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับใกล้ๆแบบนี้ฮะ ผ้าตัวนี้นะครับมีการรับประกันด้วยเป็นงานผ้านำเข้านะครับถือว่าดีมากๆนะครับนุ่มมากผิวสัมผัสนะครับนะฮะดีมากนะครับใครสนใจขนาดกี่ฟุตก็สามารถสั่งได้นะครับลูกค้าเลือกแบบลิ้นชักเอาไว้ปลายเท้าแบบนี้นะครับเป็นไซส์ขนาด 6 ฟุต รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น WAVE 4 คุณลูกค้าสนใจ 6 ฟุต 5 ฟุต 3 ฟุตครึ่งนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับโดยการ Copy รูปภาพ Inbox สอบถามแอดมินทาง Inbox ได้เลยนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ